ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <coughs> บรรยากาศยามแลงครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าครับพี่น้องเด้อ ตกเสมอกันได้ตกครับ นี่ครับ บรรยากาศสบายสบายครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ แม่สาวแม่ท้องครับ ยังหาเจ้าของมาท่านพ่อครับพี่น้องมาท่าน ได้จังหวะกัน ทั้งราคาบ่ตรงกันทั้งไก่เด้อพี่น้องเด้อ เราเบิ่งพี่น้องใกล้ๆบ้านกัน <coughs> ไกลไรก็ว่าอยากไปครับ ล่าครับพี่น้อง นี่ครับกินหญ้าเลี้ยมหญ้าจนแปลนเบิดแล้วเบิ่งนะพี่น้องเอ้อหญ้าบวกน้ำบวกขี้ครับนี่ แหนพากันแหนดีแท้ครับ นี่ มีลมจังน้อยลมเย็นสบายสบายพี่น้องนี่ โอ้บรรยากาศ เอาลดราคาพี่น้องเด้อเอาใกล้ๆบ้าน เอาละ ทับมาแล้วเดือนกว่าสองเดือนโค้มโตบามันแดงน้ำบานได้ครับ ให้พี่น้องไปรุ่นเอา ครับไปได้สองทางไปเลี้ยงเอาลูกก็ได้หรือไปเลี้ยงเป็นเนื้อก็ได้ก็เป็นเนื้ออยู่แล้วล่ะครับพี่น้องนี่มันอ้วน ครับความสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ นี่เลี้ยงง่ายกินง่ายบามันครับดูกหมูทองสร้างอ่างเลือก เปิดราคาไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยเอาขายออกไปพี่น้องเด้อ ครับ บ่ได้อย่างนี้ครับลังเทียก็ขาดทุนเลยตัวนี้ราคาทุนเลยครับ <coughs> ว่าจะไปตลาดผมก็บ่มันตลาดครับวุ่นวายครับ นั่นละ แบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงเด้อหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรี ทั่วอีสานบ้านเฮาเด้อครับนี่รับประกันแข้งขาให้ครับ สิบห้ามื้อพี่น้อง อยู่นำกันดีดีครับพี่น้องว่าไปใส่มาใส่เอารถเบิ่งเลย กินหญ้ากันมันอยู่น้ำจากสามมื้อห้ามื้อนี่แปลนเลยครับ เบิ่งแล้ว นี่ ปวดเครื่องดำเปื้อๆน้ำเมียข้านหางน้ำเมียคุ้นๆกับซ่องเคยอยู่พี่น้องเด้อ ลูกสองลูกสามต่อไป นี่เบิ่งเมียสาวครับความสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับแดงจนแสบตาครับ มึงได้ครับแดงเข้มแดงงามครับ เปิดเรื่องนำแต้มลางย้อนโอนต้น หางลามเลยคอเข้าครับเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังคอขาดำพี่น้องมึงเลย นะครับ หมูดำเต็มใบแล้วพี่น้องเด้อ งามเครื่องดำเครื่องบด นั่นแหละ ครับพี่น้อง หนารอหนางามดีครับหูงามครับ สิบหกสิบเจ็ดเดือน ครับ เอาไปเลี้ยงเท่าเดียวก็ได้ทับครับสิบแปดสิบเก้าเดือนนี่ก็ได้ทับครับอยู่กับเท่าเลี้ยงดอกนี่งามๆพี่น้องเด้อคือเรื่อง หนังหนาดีอันนี้ก็ลงราคาให้กันพี่น้องหมื่นสามพันเด้อครับนี่ นี่เอาเลย หมื่นสามพัน ครับ ตัวเดียวก็ได้เอาเป็นคู่ก็ได้แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ นั่นละ ใจผมก็อยากให้มันไปนำกันล่ะมันติดกันอยู่นำกันพี่น้อง เป็นเหลือต้นศาสตร์บางเราอยู่นำกันดีครับ นี่ไปอยู่นำกันเลยครับ สองหมื่นกว่าบาทครับ คู่นี้ ครับ สองหมื่นห้าพันครับ เอา พิจารณาเบิ่งพี่น้อง ผมว่าจะไปขายตลาดผมบ่ไปดอกว่ามันวุ่นวายครับพ่อค้า ทั้งฝนตกครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงสำบาย ครับเลี้ยงตวนสัตว์ ไปตลาดไปขึ้นรถสิบล้อเขาจะตกใจหละเรื่องเดียวกันเลยแต่ถ้าบุญถ้ากรรมเรื่องเดียวกันเลยเลี้ยงตวนตัว บางคนก็เดียวไปขากินอย่างเดียวอ่านอย่างเดียวอ่านกินอย่างเดียวเนี่ยคือเลี้ยงตวนครับ เพราะผมไม่อยากไปตลาดละ ขึ้นรถเขาแล้วว่ารู้ว่าเขาจะไปหยังส่วนมากมันจะไปขากินแล้ว มันบ่เลี้ยงดีครับ ผู้พ่อค้า นั่นล่ะกับเฮาขายคนเลี้ยงเฮาก็ดีใจนำสำบายใจเหลือตน ครับมันติดต่อชีวิตไปอีกงัวควายก็ได้ คนมาว่าขายให้แต่คนเลี้ยงครับ ต่อชีวิตต่อลมหายใจไปขายพ่อค้านำกันขึ้นรถสิบล้อรถพ่วงตายอย่างเดียว สิบมื้อก็บ่ได้กินหญ้า ครับบ่ได้สงสารจังแม่นเลี้ยงงัวควายแล้วแม่มันจะได้กินว่ากินได้ถ้ากูนั่งกินเหล้าอยู่พุ่น เออ เป็นสั้นครับอยู่ตลาด เหลือตัวเหลือตัวงัว มันไปขายตลาดมันมัน เลื่อนไปมันก็ได้ขายแล้วดิแต่ว่ามันหันเลี้ยขึ้นเลี้ยตัวไม่อยากขึ้นรถเขานั่นแหละ ถามแซ่ๆเราที่เขาเรียนไปเนี่ยครับ นั่นแหละ เพราะว่าอย่างไรสิ หมู เงินแท้หมูอ้วนตันๆไปนี่เว้ยเขายังหอมก็ยังนี่ เขาอ่านกินแล้วเขาแบ่งโพดแล้ว นั่นแหละมันเป็นสั้นครับ อยากให้ไปชาวบ้านเฮาใช้ชีวิตแน่ครับ ต่อลมหายใจจัก ปีสองปีก็ได้ อ่ะเว้าหลายไปเนี่ยครับพี่น้องเอาพิจารณาเบิ่งครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ